สวัสดีครับโซเซครับ โซเซมาแล้วครับ ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ ถ้าพอ คิดว่ามีความสนุกมี ได้ความรู้อยู่มั่งก็ ช่วย กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยครับ โซเซขอแค่นี้แหละครับ อ้อคลิปที่แล้ว คุยเรื่องกระสือกับปอบนะครับ ว่าไปยังไงมายังไงถึงเป็นกระสือเป็นปอบ ถ้าใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้รู้ว่ากระสือกับปอบไปยังไงมาไงก็กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ เพราะจะไม่กลับไปเล่าอีกแล้วจะเดินหน้าอย่างเดียวละ คลิปนี้จะมาเล่าเรื่อง คนช่วยปอบครับ ปอบ ปอบไปพลาดท่ายังไงนะครับ คนถึงได้ช่วยปอบ และ หลังจากที่ช่วยปอบเสร็จแล้ว เขาได้รับ ผลตอบแทนยังไง คอยฟังดูนะครับ ตอนท้ายคลิปผมจะบอกวิธี พิสูจน์ได้ว่า พิสูจน์ว่า ใครเป็นปอบหรือใครไม่เป็นปอบเป็นวิธีง่ายๆครับ ที่ได้รับคำแนะนำมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วแหละ ลองเดี๋ยวจะแนะนำให้เราไปทำดูนะครับ ต้องอาศัยใจถึงนิดนึงนะครับ สำหรับ คนที่จะไปทดลองทำดู ครับเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดถึงกระสือกับปอบ แล้วก็พวกไปเรียนวิชา สำนักนู้นสำนักนี้มีศาสตร์หนึ่งที่ ผมยังไม่พูดถึง คือพวกที่ไปเรียน ทำเสน่ห์ครับทำเสน่ห์ใส่คนนั้นคนนี้ให้รักมารักมาหลงตัวเองหรือว่าตัวเองไปรักไปชอบใครก็ ไปทำใส่เขา มีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างหนึ่งครับในหมู่บ้านผมนี่แหละ ญาติของผมนี่แหละครับ เขาสวยมากเลย มีแต่คน หมายปองนะครับพูดถึง มึงก็ชอบกูก็ชอบต่างๆชิงกันแล้วครับทีนี้ ต่างคนต่างทำของใส่ครับทำเสน่ห์ใส่สุดท้ายเป็นไงครับ เป็นบ้าครับเป็นบ้าไปเลย ได้ไปอยู่วัดแล้วครับไปอยู่วัดตั้ง <coughs> หลายเดือนนะครับจนบวชชีแล้วครับ กว่าพระอาจารย์ท่านจะ ถอนคุณไสยนั้นได้นะ มันหลายคนทำเข้าไปไม่ใช่คนเดียวครับ มึงก็จะทำใส่กูก็ทำใส่เงี้ย สุดท้ายก็ไม่มีใครได้เลยครับเป็นบ้าก่อน ศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ ไอ้พวกอวิชชามเรียนกันนะครับ พวกนี้ไม่ได้สนใจอะไรหรอก พวกเห็นแก่ตัวเนี่ย ให้มันโดนกับตัวเองซะมั่งพวกเหี้ยเนี่ย ขอด่าเลยครับ พูดแล้วของขึ้นนะครับ พวกนี้ ไม่สมควรอยู่ในสังคมหรอก จริงๆ ถ้าดูคลิปกูบอกกูด่ามึงอ่ะ เออ ดูหน้ากูไว้เลยกูด่ามึงอ่ะ กูไม่ชอบเลย คนอย่างพวกมึงเนี่ย ก็ ขอโทษนะครับ อารมณ์ขึ้นนิดนึง <laughs> มาคุยเรื่องปอบดีกว่า เรื่องคนช่วยปอบดีกว่า อย่าไปคุยเรื่องพวกนี้เลย เดี๋ยวของขึ้น คิดถึง คิดถึงหน้า ญาติคนนั้นแล้วของขึ้นเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบห้า สิบหก ปีนี่แหละ ผมจำได้แม่นเลยว่าผมไปชอบ ผมไปมีรักครั้งแรกตอนอายุประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งจากหมู่บ้านอื่น ที่ผมไปชอบเขา เขาจะเข้ามาหาผม ผมในหมู่บ้านผม ทีนี้เข้ามาไม่ได้ ผมจะ จะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาเข้ามาไม่ได้ ช่วงนั้นน่ะ ประมาณเดือนเมษายนนี่แหละ ช่วงนั้นแหละ เดือนนี้แหละ ไม่น่าจะพลาด คนในหมู่บ้านผมอ่ะ ตายติดกัน สามสี่รายเลยพี่น้อง ตายแบบไม่ทราบสาเหตุเลย ถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็บอกว่าไหลตายแหละครับ คนนี้ตายปุ๊บ ทำบุญเสร็จ วันสุดท้าย สายๆหน่อยพวกผมก็เข็นจานไปคืนวัด เข็นจานเข็นหม้ออะไรไปคืนวัดอ่ะ สมัยแต่ก่อนทำจัดงานแต่ละทีต้องไปขนจานขนชามขนหม้อมาจากวัดแล้วครับ วัดอีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ หมู่บ้านผมไม่มีวัด หมู่บ้านผมไม่มีโรงเรียน ต้องอาศัยอีกหมู่บ้านหนึ่ง เข็นไปส่งเขา พอตอนเย็น อ่ะ ตายอีกละ ไปเข็นกลับมาคืนอีก อ่ะ เข็นกลับมาคืน อ่ะ พอศพนี้เสร็จ ตอนสายๆ เข็นไป ตอนเย็นไปเข็นกลับมาคืนอีก <laughs> จนในบ้านโน้นบอก หมู่บ้านโน้นบอก โอ้ย พวกมึงยังไม่ต้องเข็นมาหรอก รอสักสองสามวันก่อน ค่อยเข็นมา เป็นอยู่สี่เที่ยวพี่น้อง สามสี่เที่ยวนี่แหละ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุเลย ตายไปเฉยๆเนี่ย ก็เหมือนในสมัยนี้ที่ว่า ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ไหลตายนะครับ พอตายบ่อยๆเข้า ชักไม่ดีแล้วเว้ย กระสับกระส่ายกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับเนี่ย รายต่อไปจะเป็นใครวะ จะเป็นใครวะ เดือดร้อนถึงท่านพระอาจารย์ที่วัดอ่ะพระอาจารย์วัดที่วัดที่พวกผมไป ไปเข็นหม้อเข็นอะไรมานะครับ ท่านก็มาทำพิธีปิดหมู่บ้านครับปิดหมู่บ้าน เอาสายสิญจน์น่ะล้อมรอบหมู่บ้านเลยครับล้อมรอบเลย โอ้ยกว่าจะล้อมรอบนี่ก็ หมู่บ้านผมก็ใหญ่น่าดูเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนบ้านมันห่างกัน มันไม่ใช่ว่า ใกล้กันเหมือนทุกวันที่ไหนทุกวันนี่โอ้โหปูดยัดปูดเยียดกันยัดเยียดกันแต่ก่อนนะนู่นวิ่งไปบ้านนู้น วิ่งไปเป็นสิบร้อย เกือบร้อยเมตรถึงกันนั่นน่ะแต่ละบ้านแต่ละบ้านเขาไม่ปลูกใกล้ๆกันหรอก สวนใครสวนมัน ล้อมรอบหมู่บ้านเสร็จ ก็จะสวด สวดสี่มุม แล้วก็มีกฎอยู่กฎหนึ่งคือคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า แล้วก็ส่งคณะกรรมการหมู่บ้านไปตามจุดต่างๆที่เข้าหมู่บ้านเนี่ย กันไม่ให้คนคนออกไปกันไม่ให้คนเข้ามา และไอ้น้องผู้หญิงที่มาหาผมนั้นก็เข้ามาไม่ได้กับเรื่องนี้แหละก็รออยู่ข้างนอกแหละผมอยู่ข้างในหมู่บ้าน <laughs> เขาอยู่ข้างนอกหมู่บ้าน หกตกตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นกว่าๆนี่หกโมงเนี่ยเกือบทุ่มนึงนะหกโมงนี่แหละยังมองเห็นกันอยู่ ก็ มาทำพิธีสวด สวด สวดสี่มุมนะครับ แล้ว คนในหมู่บ้านก็จะออกมาเดินตามเป็นขบวนนะครับ เหมือนขบวนน่ะเป็นขบวนเลยแหละและคนไม่ออกมาก็มี คนไหนไม่ไม่อยากออกมาก็อยู่บ้านไป สวดมุมแรกเสร็จสวดมุมที่สอง สวดมุมที่สามมันมีสี่มุมอ่ะ พอสวดมุมที่สาม สวดมุมที่สามเนี่ยไอ้คนมีของอ่ะ อยู่ไม่ได้พี่น้องดิ้นชัก ชักดิ้นชักงออย่างนั้นแหละชัก ชักไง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 แล้วก็ มีคนหนึ่ง วิ่งไปจะไป ดึงสายสิญจน์ให้ขาดอ่ะวิ่งไปหาสายสิญจน์อ่ะดึงสายสิญจน์ให้ขาดพอไปจับสายสิญจน์ปุ๊บ ชักครับชักแล้วก็ ปล่อยมือลงไปหงายท้องตึงลงไปเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ จะไปดึงสายสิญจน์ให้ขาดให้ได้ จะตายอะครับ อยู่ไม่ได้ ทีนี้น้าผมอะ น้าผมเขาเห็น <laughs> นี่คือที่มาคนช่วยปอบพี่น้อง น้าผมเขาเห็นเขากลัวปอบตายพี่น้องเออเขากลัวปอบตาย <laughs> น้าผมนี่คิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เขาทำพิธีไล่ปอบอยู่ น้าผมกลัวปอบตายครับพี่น้อง ทำไงรู้ไหม ไปดึงสายสิญจน์ให้มันขาด ดึงสายสิญจน์ขาด ปึ้ง ปอบเลยรอดเลยปอบก็เลยเลิกชัก เออ พวกทำพิธีก็ทำไปไม่รู้หรอกไม่พวกทำพิธียังไม่รู้ว่า น้าผมดึงสายสิญจน์ขาดยังไม่รู้ เขาก็ต้องสวดกัน <laughs> ทั้งสี่มุมนั่นแหละ <laughs> น้าผมดึงสายสิญจน์ตรงนี้ขาดแล้ว ปอบก็เลยรอดปอบก็ จากที่ว่าแต่ ถ้าว่าปล่อยทั้งสี่มุมเนี่ย ผมคิดว่า ไม่น่ารอด เพราะว่าขนาดนั้นอ่ะ โดนขนาดนั้นน่ะ ยังชักจะตายแล้ว น้าผม ช่วยเสร็จ ไอ้พวกไปสวดเขายังไม่รู้หรอก ไอ้พวกไปสวดเขาก็ยังไม่กลับมาเนาะเขายังไม่รู้ ว่า ว่าน้าผมช่วยปอบไป ก็ยังไม่รู้ พอเขากลับมาจากสวดเสร็จเลยครับพี่น้อง ปากต่อปาก ปากต่อปากว่าไอ้นี่มันช่วยปอบไว้ โอ้โห พาเหรดกันมาเลยครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ปิดเฟซปิดไอจีหนีแล้วครับ คนนั้นก็มาว่า คนนี้ก็มาว่า มึงไปช่วยมันทำไม อืมน้าผมบอกถ้าไม่ช่วยมันก็ตายดิ มันชักงงงงงงงอยู่ มันก็ปล่อยมันตายไปสิวะ น้าผมก็กลัว กลัวปอบตายก็เลย น้าผมก็เถียงอะไรเขาไม่ได้หรอกครับตัวเองผิด ผิดที่ไปช่วยปอบอะ ทางนั้นมาเขาก็ด่ากัน หลายวันครับพี่น้อง หลายวันกว่าจะ ว่าเขาจะ หยุดลืมอ่ะ <laughs> อีกหลายวัน หลายวัน ก็ ปอบนั้นก็รอดไปน้าผมก็ โดนเขาด่าไป ตอนนี้น้าผมก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ แก่แล้วแหละ ผมก็สี่สิบแปดนี่แล้วเนาะน้าผมก็จะขนาดไหน เกือบหกสิบแล้ว มีตัวตนอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปถามความรู้สึกแก สัมภาษณ์ให้ดูว่าทำไมต้องช่วยปอบ อืม จะกลับไปก่อน ว่าถ้าผมสัมภาษณ์ไปเนี่ยเขารู้เลยว่าใคร ผมพูดถึงใครแล้วเนี่ย ก็ นี่แหละครับที่มาของคนช่วยปอบ ปอบเนี่ย ที่ว่าแน่ๆ ถ้าไม่ได้คนช่วยเนี่ยหงายท้องครับพี่น้อง ตาย ผมว่าตายนะ คิดว่าตายว่ะ อ๋อ คลิปนี้ อ๋อ สุดท้ายจะบอกว่า วิธี จะพิสูจน์ว่าใครเป็นปอบหรือไม่เป็นปอบพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆครับ เขาแนะนำมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว สมัยผมเด็กๆแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยได้ใช้สักทีหรอก ไม่ได้ใช้เพราะอะไรวะ ผมก็รู้ว่าใครเป็นนะเนาะ มันก็เลยไม่ได้ใช้ ถ้าพี่น้องสงสัยว่าใครเป็น ใครเป็นปอบนะครับ ฟังผมนะครับ ฟังผม ผมจะบอกให้ว่าทำยังไง พี่น้องเดินไปหลังทางข้างหลังเขาอะอย่าให้เขารู้ตัวนะ เดินตามเขาไปเงี้ย เดินข้างหลังไปเขา พอถึงประมาณสักสองก้าวจะถึงเขาเนี่ย พี่น้องยกมือมากำเงี้ย แล้วทำท่าจะทุบ จะทุบหัวเขานะครับ ทำท่าจะทุบหัวเขาเงี้ย ถ้าเป็นปอบเนี่ย เขาจะสัญชาตญาณเขาคือเขาจะมือเขาเนี่ยจะปัดเลยครับ พี่น้องกำอย่างนี้นะครับกำไปปึ้งอย่างนี้เลย แล้วก็อย่าให้โดนเขานะครับ เดี๋ยวเขาสวนเอาหงายท้อง อย่าให้โดนนะครับทำท่าเหมือนจะโดนอ่ะปึ๊กอย่างเงี้ย ถ้าคนนั้นเขาเป็นน่ะ เขาจะเอามือปัดขึ้นไปเงี้ย ปัด ปัดเหมือนกับปัดอะไรออกจากหัวเขาเนี่ย เคล็ดลับง่ายๆครับพี่น้อง แต่อาศัย อาศัยใจถึงหน่อย พอเราสงสัยว่าใครเป็นปอบ เขาจะพิสูจน์กันอย่างนี้แหละ เดินเข้าไปเงี้ย แล้วก็ปุ๊บเนี่ย ถ้าพวกผมชอบเล่น เป็นเด็กๆชอบเล่นกันเด็กๆชอบเล่นกัน ที่เดินไปด้วยกันนี่แหละ ไอ้เรื่องไปพิสูจน์กันจริงๆไม่เอาละ แต่เรา มึงคอยดูนะว่ามึงจะเป็นปอบไม่เป็นปอบผมก็จะไปแกล้งกันเนี่ย ก็ลองดูครับ ถ้าได้ผลไงก็ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เคย ผมก็ไม่เคยพิสูจน์เหมือนกันว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะว่าที่บ้านเราเราก็พอจะรู้ว่าใครเป็นใครเนาะ เราก็เลยไม่ได้พิสูจน์อะไรหรอก แต่ถ้าใครคิดว่าเออไอ้เนี่ยมันเป็นปอบแน่นั่นแหละ เอาสูตรผมนี่แหละครับไปใช้เลย ก็ลองดู ผมคิดว่ามันก็มีเหตุมีผลอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป นี่คือที่มาของคนช่วยปอบครับ หลังจากช่วยแล้วเป็นไงแล้วครับพี่น้อง โดนด่าเละ แต่ว่าก็ถามแกทำไมแกต้องช่วย แกบอกว่า ปกติอะ เวลาปกติก็ยังยืนก็นั่งคุยกันก็ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ แล้วก็จะปล่อยให้ตายต่อหน้าต่อตาก็มันกระไรอยู่ แกบอก แกก็มีเหตุผลของแกอยู่ เพราะว่าที่เขาเป็นก็เพราะเวลาเขาไม่รู้ตัว ก็พี่น้องลองไปคิดดูว่าเขาคิดถูกแล้วคิดผิด เออ ลองพี่คิดดูสิ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา น้าผมว่าคิดถูกหรือคิดผิด ถ้าผมเป็นน้าผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ จะช่วยหรือจะไม่ช่วย แต่ดู ดูคิดว่าผม ผมน่าจะช่วยนะ <laughs> พูดถึงนะ ผมก็กลัว กลัวเขาตายอะ เรื่อง เรื่องกลัวเขาตายเหมือนกัน ผมก็มีความรู้สึกว่ากลัวเขาตายเหมือนกัน ปอบค่อยคุยกันทีหลังอะ อืม ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยว คิดดูก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไรว่า จริงๆอยากจะคุยเรื่อง เรื่องแนวนี้เลยครับพวก ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ว่าปล่อยควายธนูธนูใส่กันน่ะที่ว่า วิ่งหนีควายธนูเนี่ยแต่ อันนี้ผมยังข้อมูลผมยังไม่แม่นว่ะเพราะว่าผมต้องกลับไปถาม ไปถามลูกเขาอะที่โดนควายธนูขวิดตายเนี่ยว่าเขาจะให้ผมคุยหรือเปล่าถ้าให้คุยผมก็จะคุย เพราะว่ามันเป็น มันขวิดพ่อเขาตายเนาะ วิ่งหนีมาช่วยด้วยช่วยด้วยควายไล่ขวิดกูไล่ควายไล่ขวิดกูเขาร้องแต่เราไม่เห็นเนี่ยเขาเห็นอยู่ของเขาคนเดียวอ่ะ ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยเนี่ยผมว่าอยากจะคุยเรื่องนี้นะจริงๆก็ลองดูว่าเขาจะให้ผมคุยหรือเปล่า ก็ โปรด คลิปนี้แค่นี้ก็ไปจริงไปจริงไปจริงแล้วไปจริงแล้วกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับ ก็ มีโอกาสคลิปหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีก สวัสดีครับ